อยู่บนรถพี่อมออนครับ
เหรอแล้วรถหนูจอดอยู่ไหน
จอดอยู่ข้างรถคันนี้
เยี่ยม
จอดอยู่ข้างรถคันนี้
เหรอ
อะไรครับ
หนูพี่ว่าหนูอยู่ยังไงรถจอดอยู่แต่อยู่ในรถมันลง
แต่ดีไม่มีใครอยู่เต็นท์พระไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยหลบข้างหลังหมดเลย
เออดูดีๆเด้อ มันลม ไอ้จองเต้นหมอลำมื้อนี้ไอ้กำลังไปนั่งขึ้นเต้นหมอลำไปนั่งเต้นหมอลำ
วันนี้เหรอครับ
พี่เจไม่ได้กางเต็นท์ให้ก็เลยไปนั่งเต็นท์หมอลำมันว่างพอดี ก็เลยว่าอดซานางเอามือเดียวแยกกับพี่กุ้งให้พี่กุ้งมากางเต็นท์อย่างนี้ พอตะเลียว เอาเลย แล้วนี่ก็ได้มันตีมันแดงขี้ดินมันไงใส่ตาแล้ว ก็ได้จับแขนกันสามคนก็พี่ทีมพี่กุ้งแล้วนะมาหอดนี่พอตะเลียนไปหอดหัน
เอาเจ้าของแลนมาผิดเตี๋ย
ปังเลย
เจ้าของแลนมาผิดเตี๋ย
แม่นครับคือมันบ่ไหวแล้ว
ถ้าแลนออกมาข้างนอก
ฮะ
ปีนแลนเข้าไปอยู่เฮียนหลังคุณ
ผู้พี่เนี่ยลบยุ่งหันแล้วบันนี้อันนี้มันสิล่มเป็นบ่
สิเสียบ่เสีย แล่นขึ้นรถสุด โยกยุ่งเสีย
เออ
เออ
โอ้ยมันบ่ได้แล้วก็เลยโตนรถสุดจับแขนกันตามพ้นมันล่มตีมั่งสิมันพี่สมแหม่เป็นแผ่นให้เฮาบ่เห็นทางเลยแหม่
ใช่แล้ว
เลยแล่นเลยจับแขนกันเลยว่าไปฮอดพุ่นมาเฮาวิดแล้วล่ะว่าซั่น
ขี้ฝุ่นเยอะมาก
ฟังเลยแหม่
ก็อันเนี้ยล่มมาพวกพี่ยุ่นหวังรถอ่ะ
ฟังฟังนั่นน่ะล่มก่อนผู้พี่ยืนอยู่หน้ารถ
อยู่หน้ารถ
มาที่นี่แม่เจ้าของ
ไทบ้าน ไทบ้านเพิ่นห่วงศาสตร์
เขาเจ้าก็เลยมาเปิดประตูให้เขาไป
<laughs> ไทบ้านเพิ่นห่วงศาสตร์ เพิ่นมาหาศาสตร์เพิ่น
แล้วพากันยืน
กี่ล้านเนาะ
เลี้ยวเบิง
โอ้หลายเติบ
โอ้ยมันก็เสียหายยงไงเลยแล้ว
หลายเติบ ระเบิดทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยแล้ว
วง
ทั้งหมดเลย
ก็คือเล่นก็คือ ถ้าจะได้ก็คือต้องเอาฉาก
งานพรุ่งนี้ได้ไม่ยกเลิกเหรอเนี่ย
โอ้ยส่งกำลังใจให้ได้ระวังนะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
ถ้าสมมติว่าเล่นหรืออะไรเราตั้งเนี่ยต้องเอาฉากใบสีมาใส่
ทุกคนสู้หมดนะครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนวอยห้องชุดแดนเซอร์ไหนทุกคนสู้หมดนะครับ
ฉากใบสีที่เราใช้
จับมือสู่ไปน้ำกันครับพี่น้อง
แล้วพ่อล่ะหนู
พ่อ
พ่ออยู่
พ่อวิ่งมาข้างหน้า
อยู่เต็นท์คะ
พ่อมาข้างหน้าพอดี
พ่อมาข้างหน้า
ก็เลยลงมันเลยลงพอดี
ไม่มาข้างหน้าตั้งนานแล้ว
อ๋อ แล้วพ่อเปียแลนว่าไม่ที่มันบอก
อยู่ข้างหลังเวทีแหม
มีทุกคนห่วงไม่เปีย
พ่อเปลี่ยนแล้วก็
ว่างแล้วเนาะเราถือโทรโข่ง
แล้วถือโทรโข่งแล้วเราถือแบบอันเนี้ยแบบ
แล้วถือโทรโข่งแล้ว เราก็บ่อน
เนี่ย
ป้าแต่เป็นเสียง
พวกเขาบ่หลบดิ
แล้วแปลกไหม เนี่ยฝนตกซ้ำเนี่ย
ใช่
เออ
เออไม่เหมือนกันเลยว่ะอยู่ที่แบบอะไรไม่ได้พูดเรื่องว่า
มือนี่ ปัดมือนี่อีลูกสาว จัดของไว้เบิดสุอย่างก็เลยว่าที่ว่าเฮา ย่างเขามาแล้วเฮาถ่วงปัดมันคือเอาของออกไว้ดีแท้เอาออกเบิดสุอย่าง
เออ
ที่แรกเห็นทอมนางบ่ เต้นขนกับเต้นไอแพด
บ่แม่นดอกฉันว่า
เจ้าดอกผาโปกยังเสียไอ้นางอยู่เนี่ย
ไม่
มันบ่กลางเต้นให้ไอ้เลย
ทุกคนเป็นเพราะธนาใจขึ้นเต้นหมอลำวันแรก
เออ
ป่านนี้มันก็เลยว่าหาผลมากง่ายไปพุ่น มาเลยครับ
ธนาชัยใหญ่ของท่านแล้วอยู่บึมบัมบึมบัมมา
เก็บของท่านแล้วอยู่
จบยังได้บอกอยู่จะมาเด้อกันเลยมา
กำลังสิ
เออ
ทุกคนปลอดภัยดีนะครับปลอดภัยทุกคนทุกคนไม่มีเป็นอะไรเลย
ปลอดภัยดีครับไม่มีใครเป็นอะไรพี่น้อง แต่ว่าของคือเสียหายเสียหายมากๆเลยแหละ
แต่ว่าเวทีเสียหาย
แต่ว่าของเสียหายคนไม่เป็นไรจริงๆเพราะว่า
บ้าน
เชือกมันขาดแล้วมันดึง
หูบ่ รู้ตนเล็กน้อย รถบัสกระจอดไกลจะเขาจะไปลบใส่
ใช่แล้วเขาไม่มีที่อยู่
แต่ตะเการถบัสจอดใส่
ก็ยังว่าใครอยู่แม่
ปีนกำแพงกับมีเนาะ
อยู่ข้างหลังน่ะแก้วอยู่นั่งอยู่เต็นท์พากับพ่อ
มันน่ากลัวมากเลยนะตอนมันลมแรงๆคือปีนหนีไปกับปีนหนีไหม
ใช่
ปีนกำแพงหนี
มันไม่ใช่ลมอย่างเดียวมันคือฝุ่นด้วย
ท่านเพราะว่าไอ้บรอนใหญ่
เธอ รถเธออยู่ใส่
เนี่ยอยู่ข้างรถหนารถพี่แต้วอ่ะพี่หญิงขึ้นทางนี้ครับ
ปีนได้ป่ะ
นี่ยืมเก้าอี้แม่แกขึ้นเนี่ยแต่ระวังแก้วนะอยู่บางแก้ว
มันน่ากลัวจริงๆครับ มันน่ากลัวมาก
เราก็ลมแรงฝนตกแรงมาก
คือฝนนิดเดียวเองนะครับ
ไม่มีฝนเลยนะจ๊ะเนี่ย
ก็ไปเรื่อยๆ
ไม่มีฝนเลย
อัพเลขบาทมือ ฮะ
อัพเลทบาทมือเหรอ
ต้าวหยอง
ครับ
ใครอยู่ออกทันอยู่ นี่
คีดื้อให้
เอ้ย ไปเอาหน้าเอา นั่งหน้าเรียก
สงสารพ่อมากครับตอนนี้
ออกเลยออกเลย
เก็บท่านอยู่กันบ่คะ
เหล็กกอเหล็กงอเลย
มันงอ
ใช่มันเอาลงไม่ได้มันเอียง
ดูเหล็กหักเลยครับทุกคน
มันไม่ได้มืด
มันมีไฟอยู่เพราะว่าเรามีเครื่องปั่นเอง
ไม่มีอะไรนะเครื่องปั่นไฟ
มันเอาออกก็ได้
ฝนไม่ตกเลย
ไม่มีฝนเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่มีฝนเลย ก็ยังเอาอัน ยังอ่ะเข้าน้ำใส่มือดอกมาซีดจังสิไหม
เออ จังน้ำก็จะสิดน้ำ
ซินนามอน ดูเต็นท์พังหมดเลยนะครับ ตอนนี้ของอยู่ส่วนไหนก็ไม่รู้ว่าเราต้อง เก็บอะ
เออ
ไม่ แกบอกเขาบอกว่าดูรายการที่ริวทักพ่อเหรอใช่ไหม
ใช่
ใช่อันมีอันนั้นด้วย
แกตอบ โคตรดีอะตั้งแต่เริ่มจนจบเลยถูกทุกอย่าง
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอทำไม
จริงคือขนหัวลุกเลย
พี่
ไม่คือเข้าไปใช่ไหม เรายังไม่เห็นพี่ริว
ไปยุ่ใส่มา
จะเจอแค่ในรายการ
พี่ริวทักพ่อ
พ่อจะอยู่ในแค่รายการแล้วไม่เจอกัน
ยังไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าเพิ่งมาหอด
เจอกันแค่ในรายการแกก็พูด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 ไปตั้งแต่ว่ามีอันนู้นอันนี้ครอบครองปกปักรักษาอะไรแกก็พูดไปถูกทุกอย่าง
ก็พี่ต่างก็ทักเลย
แล้วยังไงต่อ
คือเกี่ยวกับพ่ออะไรน่า อันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้อะ
แล้วเรื่องที่เขาทักว่าไงบ้าง
ต้องถามพ่อ
ต้องกลับไปเบิ่ง
ประมาณนั้นแหละ
ต้องกลับไปเบิ่ง
ยังไม่ได้ดูเลย
ไม่รู้ว่าออกเทปหรือยังน่าจะยังไม่ออก
เอาเหรอ
ยังก็ยังไม่ได้บอกว่าใช่ใช่
เขายังไม่ on air แต่ว่าเกิดขึ้นก่อนเนี่ยเหรอ
อันนี้ทุกคนไม่ enjoy เลย
ไม่เช็ดหน้าละ
น้อย
ไปดูพี่อัพสิ
อัพไปแล้วมือ
มือด้วยแผลพี่อัพสิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทั้งกางเกงทั้งมือ
เรามา เราเพิ่งเอาของวาง เรากำลังมัด
5,000 กว่าคน อ๋อเป็นกำลังใจให้พ่อนะ
ขอบคุณครับ เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็
เก็บของอย่างเดียว
เราก็คือเช็คเบิ่งของก่อนว่า มันสามารถที่ใช้ได้ก็คือเวทีก็ยังสมบูรณ์อยู่แต่ว่าสิ่งที่ได้ซื้อก็คือนั่งร้าน นั่งร้านนี่ก็ได้ซื้ออีกประมาณ จักชุดหลายชุดเติบอยู่เพราะว่ามันได้เสียหายจากช่วงนักดนตรีขึ้นกับด้านข้าง แต่ว่าจอนี่ก็บ่แน่ใจว่าสิใช้ได้จักบล็อก งานวิกนะลูก อันนี้ แต่ว่าเวทีนี่ก็คือใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าเราต้องซื้อนั่งร้านมาต่อขึ้นแต่ว่าไฟนี่บ่แน่ใจว่าสิใช้ได้อีกจักโต แต่ว่าบ่เคยพี่น้องบ่เคยตั้งแต่เป็นวงมาบ่เคยว่าเสียหายหลายขนาดนี้เพราะว่า ทุกเทื่อก็สิลงด้านข้างพับลงมาหรือบ่ก็พับลงมาหากันยันกันไว้ก็สิ ไฟสิบ่ได้เสียหายหลายแต่อันนี้คือลงไปทางเดียวเบิดลงไปทางเดียวเบิด
ลงไปทางขวาของคอนโด
ลงไปทางเดียวกันเบิดพับไปทางบนปุ๊บแล้วก็สักพัก
เวที
ก็บ่มีตัวยึดจอก็เลยได้หงายหลังลงมาเทิงจอ เทิง ฉากแต่ว่าฉากนี่ก็ คิดว่าสิเสียหายล่ะฉากเสียหายครับแต่ว่าจอนี่ ก็คือ ใช้ได้คาดว่าอายุประมาณ30% ครับ 70% นี่น่าจะเสียหายเพราะว่า ให้พี่น้องเบิ่งดูมันจะเป็นทะลุแน่แล้วก็มันโค้งมันเสียศูนย์เสีย
อ้อมออกก็ได้ค่ะ
ศูนย์แล้วก็บ่รู้ว่ามันยังสิเชื่อมกันได้บ่เดี๋ยวก็รอเช็คพุ่นล่ะมื้ออื่น มื้อคืนนี้ล่ะครับสิเช็คความละเอียดว่ามันเสียหายส่ำใด ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับเด้อขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ เพราะว่าคือมันสุดวิสัยเพราะว่ารถก็ ไปจอดอยู่โรงเรียนเข้ามาก็บ่ได้ก็มีรถคันหนึ่งรถชุดกำลังถอยออกไปแต่ที่นี่ ด้วยความว่าลมมันมาทางข้างบัดนี้มันดึงบ่ได้ทางข้างแต่ว่าสิดึงไปใส่รถเครื่องปั่นมันก็ คือย้านลูกน้องเป็นอันตรายเลยบ่ได้ใส่ลูกน้องขึ้นเทิงนั่งร้านเพราะลมมันแรงอีหลี
แล้ว ลมมาลมไม่
ลมบ่ขาดสายเลย ลมมันหมุนที่แรกมาทางหน้ามาทางหน้าแล้วหมุนมาทางข้างบัดนี้ไปทางข้างบัดนี้
มันมาทีเดียวเลย
ที่แรกทางหน้าว่าสิรถมาดึงไว้มันบัดหลบรถ ไปพัดทางข้างมาไปโยกอยู่หลายเทื่ออยู่ครับรถซัวสิลงได้ก็ได้ ครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกความห่วงใยครับผมเดี๋ยวจะสิอัปเดตให้พี่น้องฟังเรื่อยๆครับ
คุณพ่อจะร้องไห้ พ่อจะร้องไห้
ฮะมีกระดาษเปียกไหมลูก
อืม
ผมเอาตาม
มีกระดาษเปียกให้พ่อไหมอ่ะ
ไม่ได้อยู่แถวนี้
อยู่ในลังไหมลังเนี้ยลังขาว เห็นชุดเพชรไหม